ครับผมสวัสดีครับพบกับช่องน้องเฟิร์สน้องเอิร์ธนะครับผม วันนี้พามาดูต้นฝรั่งครับ อีกแล้วนะครับไม่ได้เจอหลายวันนะครับ นี่ครับมันแตกยอดออกมาก็เป็น ออกดอกมาเลยนะครับ ออกดอกเลย แตกยอดมา นี่ครับ มดคันเยอะนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ยานะครับ ฉีดแต่น้ำหมักนะครับผม นี่ครับ เด็ดยอดออกเยอะเลยนะครับยอดมัน แต่ดอกมันก็ตามออกมาเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ออกเยอะเกิน นี่ครับ ออกมาเยอะเลยนะครับตอนนี้นี่ออกมาแล้วมันมีดอกตามออกมาเลยนะครับมันจะเป็นดอกมาเลย นี่ครับผมเต็มเลยครับตัวนี้ มดเยอะนะครับมดคันเยอะ นี่ครับมันทยอยออกมาครับ ทยอยออกมาเยอะ นี่ผมออกดอกเต็มเลยนะครับคราวนี้ นี่เป็นหงเป่าสือนะครับผม หงเป่าสือ เป็นต้นเสียบยอดนะครับ นี่ครับดอกเต็มเลยครับหงเป่าสือไม่รู้ติดไม่ติดนะครับแต่ว่ารอดูก่อนนะครับ เริ่มตัวต้องต้องใช้ไม้ค้ำนะครับผม ผมต้องหาไม้มาค้ำอีก นี่ครับดอกมันเยอะเลย ตรงนู้นขยายพื้นที่นะครับผมว่าขยายพื้นที่ออกไปครับ ให้ปลูกฝรั่ง <coughs> นี่ครับเต็มเลย ตัวมีแมลงมันไม่รู้อะไรมากัดนะ ตัวมันทำค่อนข้างจะเสีย <coughs> ไม่เลยไว้ไม่หมดหรอกครับ ไว้ไม่เยอะนี่ครับเต็มเลยออกมาเพราะผมไปเด็ดยอดนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเด็ดยอดมันจะออกมาตำ ตำปางเนี่ยเยอะเลยครับ เด็ดยอดมันออกไปมันจะออกยอดออกมาตามเยอะ นี่ครับ เริ่มออกดอกออกมาครับ บานแล้ว เต็มเลยครับนี่ นี่เป็นหงเป่าสือนะครับ นี่ผมตอนไว้นะครับลองดูพอพอแล้วตอนมันจะออก <coughs> กิ่งของนั้นมันมันก็ออก ออกดอกตามมาเลยนะครับ เต็มเลย ตอนไว้ นี่ครับตอนก็พอผมไปเด็ดยอดมันมันก็ออก ยอดใหม่ก็มาดอกออกมาเลยนะครับ นี่ฝรั่งไต้หวันนะครับ ห่อไว้หลายลูกแล้วด้วยครับ เจ็ดแปดลูกครับห่อไว้นะครับขาวๆครับ ห่อดู นี่ก็มีนะครับ นี่ครับที่ห่อไว้หลายลูก เอานะครับผม กดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับกดกด กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องน้องเฟิร์สน้องเอิร์ธครับผมขอบคุณครับ